โดนหลอกสูญเงินกว่า 500,000 บาทภายในวันเดียว ที่ผ่านมากลุ่มมิจฉาชีพมีหลากหลายวิธีการในการหลอกลวงเงินจากเรานะครับ ซึ่งที่เราได้ยินมาก็จะเป็นการส่งลิงก์ข้อความ ให้เรากดไม่ว่าจะเป็นส่งมาทางข้อความโทรศัพท์ ทาง LINE หรือว่าทางอีเมล ซึ่งพอคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการติดตั้งแอปดูดเงินนะครับ โดยการส่งข้อความมาเนี่ยก็จะเป็นการล่อลวง ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้กู้เงินนะครับ หรือว่าหลอกให้เรากรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนรับรางวัลอะไรต่างๆ ซึ่งกลุ่มมิจฉาชีพก็จะปลอมตัวมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะปลอมเป็นธนาคารออมสิน ปลอมเป็นธกส.หรือว่าการไฟฟ้าการประปาหน่วยงานราชการต่างๆ ที่น่าเชื่อถือ โดนหมดนะครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราติดตั้งแอป แล้วก็จะดูดเงินออกไปจากบัญชีของเรา แต่ล่าสุดนะครับมียูทูบเบอร์รายหนึ่ง ถูกหลอกลวงให้รีวิวเสื้อผ้า แล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆ โดยกลุ่มมิจฉาชีพก็จะเสนอค่าคอมมิชชั่น ช่วงแรกๆเนี่ย มันก็ได้ค่าคอมตามที่เขาหลอกลวงนั่นแหละ พอทำภารกิจต่อไปมากๆขึ้น เป็นภารกิจที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ค่าคอมมิชชั่นก็สูงขึ้นนะครับ แล้วก็จะให้เราโอนเงินเข้าไปก่อน โอนมากเข้ามากเข้าจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ เป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่า เขาก็จะบอกว่า ห้ามยกเลิกภารกิจ เพราะถ้ายกเลิกภารกิจไป เงินที่ส่งไปทั้งหมดเนี่ยจะไม่ให้เราคืนมาเลย ถ้าอยากได้คืนต้องโอนเงินไปอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมาก ยูทูบเบอร์รายนี้กว่าจะรู้ตัวก็สูญเงินไปแล้วเกือบเกือบ 600,000 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีพรก.ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เมื่อถูกมิจฉาชีพหลอกลวง เราสามารถแจ้งข้อมูลไปที่ธนาคาร หรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีนะครับ เขาจะอายัดบัญชีปลายทางที่เราโอนเงินไป ไม่ให้เงินนั้นถูกส่งต่อไปยังบัญชีอื่นๆ หรือที่เรียกว่าบัญชีม้านั่นแหละครับ เขาจะอายัดไว้แล้วก็ตรวจสอบ ซึ่งผู้เสียหายสามารถที่จะแจ้งความออนไลน์ได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าจะแจ้งไปที่สายด่วนก็ได้นะครับ จำง่ายๆ 1212 ยูทูบเบอร์ผู้เสียหายรายนี้ก็ได้ไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสืบสวนแล้วก็ติดตามเส้นทางการเงินของบัญชีม้ารายนี้ แล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสืบไปให้ถึงต้นตอของแก๊งมิจฉาชีพนี้ เหตุการณ์ความเสียหายนี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ใช้สื่อออนไลน์นะครับ สื่อออนไลน์มาแรงก็จริง แต่ว่า ภัยจากออนไลน์ก็เพิ่มตามมาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันการโดนหลอกที่ดีที่สุด คืออย่าเพิ่งรีบปักใจเชื่อและอย่าโลภตรวจสอบข้อมูลให้ดีซะก่อนนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสายด่วน 1212 และช่องทางการแจ้งความออนไลน์ www.thaipoliceonline.com ครับ